เก็บบะ หียี่สิบแปดเจ็ดยี่สิบห้า หน้าผากนกนูนหีสวดที่ตูนคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ จับขางะชอบไหมคุณพี่ เห็นบักเวอร์เออเฮอเซ็กซี่น่าดูน่าดีน่าดูน่าดีชีกอย เชบะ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 โอ้ โอ้
บริษัทอี
ขอบคุณหลายๆนะครับมื้อนี้นำมาฝากมาตอนพี่น้องควบบันเทิงหลากหลายบนเวทีแห่งนี้พร้อมนะครับเอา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 เดี๋ยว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 โอ้ยมากวดอีหยังอยู่นี่มันไงใส่หมูผมอ่ะเศร้าเศร้า
วี เอส ครับ หลายรูปแบบ โอ้ ย เศร้าเศร้าเศร้า
อ้าวหูจักว่ามันไงยางหนีบ่เป็นบ่
เอา
โอ้ย
ไม่ฮะ
ย่างหนีได้หมูผมกำลังเหตุงานอยู่เดี๋ยวนี้
เออ
พวกเจ้าหูจักบ่ว่ามันหยังเนี่ย
เอากับเวทีหมอลำรัตนศิลป์ตัวนี้
มันบ่แมนนี่มันเดินวัดเดินวัด
เอา
โอ้ย
มือนี้
เดินวัดปฏิ
มือนี้วันพระวันศีลพอออกไม่ออกเพิ่นสิมาจำศีล
โอ้ย
พวกเจ้าเฝ้าไปหาใส่สุดเขามาจำศีลน้ำเพิ่นเพียง
ใส่สุดขาวจังไหนเจ้ามายังเนี่ย
อันอันมาผัวบ้า
โอ้โห
หัวบาปนะเศร้า
สะพ่อละแม่เนาะ
เศร้าไปบัดเนี่ย
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
ซื้อว่าจังไหนล่ะเจ้านะ
เคนเคนเคน
เขียนไดเนาะฮะนี่เนาะ
เบ้า ยเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นแค้นที่ระเดชวงพัวพันแล้ววะตีแล้วบางดาบไปทั้งแค้นดาเหลาผุนเหล่าหลายผมว่า
โอ้ละนอ
ว่าย แม่นเหรอเด้อบาดนี่บ้าอีหลี
สวยแล้วเปิ้นเวินเอ้ยแก้มน้องเปิ้นเวินเอ้า
บ้าอีหลีตัวนี้ เออ
มันไปใส่เอ๊ะที่แม่ล่ำให้ฟังจะได้จะยางดีเงี้ยนี่แม่ห่วยฮะ
โอ้ยบอบอเศร้าเว้าแล้วกับพี่บ้า
เอ้าห่วยฮะมันพี่บ้าตัวไหนมาลืมไฟไว้นี่ที่นี่แม่ห่วย โอ้ยมันคือโศกแต่ข่อยที่นี่แม่โอ้ยโศกแล้วที่น่ะโศกแล้วโศกแล้ว โศกโศกโศก
โอ้ยนอ ละบาวผู้คอยยาวเอ้ย สายเอ้ยขั้นว่าหำของเจ้าคือกล้วยแขนบักกะลวงแท่นอ อายเอ้ยอายเอ้ย ชายเอ๋ยหำผัดโป่งคอยผัดน้อยทางคอยบอสะอ่อนดอกดี อายเอ่ยอายเอ่ย สายเอ๋ยข่อยบ่มีผัวสอนไปหานอนให้ลมเป่าแม้นบ่มีไผเอาข่อยกะบ่ได้กุมยุมมอยเล่นแหงมีแหงอายเอ๋ยอายเอ๋ยอายเอ๋ย
หัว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 
เก็บปะ
หียี่สิบแปดเจ็ดยี่สิบห้า
หน้าผากนกนูนหีสวดที่ตูนคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ
จับขางะชอบไหมคุณพี่
เห็นบักเวอร์เออเฮอเซ็กซี่หน้าถูหน้าดีหน้าดูหน้าดีฮีกอย เจ็บบะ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 โอ้ย
เอ๊ะ
โอ้ยตาจะแม่ซับเป็นหยังนี่แม่เบิ้งทางการเจ้าของได้ไปหยังลองตะปากจะไปเต้นน้ำเพลง
เมื่อไหร่ เจ้าได้ลองข่อยอดเต้นบ่ได้
อาสิมาโศกมาเสายังเถ่าไปยังมาซื่นๆก็ไม่รุ่นเขามันจะคอยมวน
ที่คันที่ล่องใจมันเข้าบรรยากาศมาวัดแน่
ลองมันเขาบรรยากาศมาวันเพลงอย่างเดียวนี่
หลวงพ่อเจ้าขา
จี้
ช่วยแผ่แม่ตาลูกหน่อยได้ไหม
เฮ้ย ถ้ารุ่นนี้ยังมามาลูกถ้าพุ่นแม่มหอมหอมอยู่ในวัดพุ่นน่ะ เอาถอยเอ็น
ค่อยควักเอาไปเอาเงินแม่
จะมาเจ้าปัญญาอ่อนนั่นนี่ก็ได้เนาะโอ้ขอบคุณค่ะ
พญาอ่อนนี่ยัง
ขอบคุณนะคะ จ้า มาหักข่อยตะเว้นแทน
เพิ่นหาข่อยน้ำบ่
ข่อยถือศีลข่อยไม่ได้มักผู้ใต้ มื่อนี้มาจำศีลนะคะ ยังอีกค่ะ
อืม
ประกาศเมื่อไรมันนานๆท้ายที่ดีอยู่ค่ะ อ่านระเบิดข่อยเอ็น
เออ
จะว่าไปจำศีลน้ำข่อยติดแล้วนี่แหม่
ใครก็ไปจำศีลได้เนี่ย
อ้าวไปจำศีลจะไหนไปจำศีลก็ลงชุดขาวจังเสีย
ตอนนี้ละขาวที่สุดอยู่เฮี้ยนคอย
เนี่ยชุดขาวเจ้า
ว่า
เฮ้ยแล้วบอกว่าเป็นผ่ามาขาวปุ่นนะโลด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินก่อน
ผู้ให้ให้จังเหลียวหาเงินเฉลหันนี่แม่
จ้าจ้าเออโอ้จะบายกันแม่มันจำศีลมือนี่มันถือศีลเนี่ยมือนี่ เดี๋ยวจะเงินแม่
จ้า
เอาถ้าบนกับมีจริง
เออจ้าจ้า
เออ
นะ
เออ
ขอบคุณค่ะเอาแต่เท่าเร็วๆเป็นไทยสิดี
โอ้ยมาผ้าเถ่าทักแขนนอหางเว้ยไปยากมายาก
เจ้านุ่งชุดขาวนะจีเนี่ยชุดขาวเจ้า
เออ
เฮ้ยชุดขาวยังว่าเป็นผ่ามาขอบปุ่นนะโลด คนมาตายยังไงกับผมกับหมอพองถุงลาย
ย่านคนขึ้น
เจ้าจะไปตัดอ้อยเมื่อการกุฏิ
ย่านคนขึ้นเฮียน
โอ้ยคนใบเขาขึ้นเงี้ยถึงกูอยู่ตารางถึงว่าเป็นเป็ดเป็นไก่อ่ะ
ชีกะม้อยขึ้นเฮียน
จักว่าเขาจะไปรักเอาหยังดอก
เขารักเพราะแห้งแล้วเขาตั้งขนมาเบิดนี่แล้ว
เขารักเอาหยังเต่าเดินนี่
มันรักเสียค่อยผัวคอย
เจ้าหู้เนี่ยจะได้มาเขาลักเสียก้อยผัวเจ้าเรื่อง
บ่หูตั้งแต่ผัวข่อยข่อยบ่เสียกมันนั่นตื่นขึ้นมายังมันเจ้าเสียกแพ้แหวจุพอเลยมุมันลักเสียกข่อยมันหาจริงๆมันนี่
โอ้ยหากินปากไงเอามาอย่างใบพะรถมันเครื่องมันอยู่ใช้ระบาดเนี่ย
เสียงมันกะจูเฮียนพุ่นละ
นั่นล่ะเขาจะมาลักเอาเถอะเบิ้งโลด
จ้างกับบ่กล้าลัก
บาฟ้าไว้กับบ่อยู่
แนวเย็นๆมันดูพี่นะ
เว้ย ป้า จะมาฉลาดจะตัวเอง
เออ
เว้ยภาษาประลมใบเครื่องละร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่เขามาลักเอาดอกเขาจีลักเอาโทรทัศน์เจ้าอยู่เฮียนเถอะเบิ้งโลดมีเบิ้งบอโทรทัศน์อยู่เฮียนไม่เบิ้งละมันน้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยงเขาบอ
บ่มีจังไดของบ้านของเมืองพันยี่สิบเก้านิ้วของข่อยเก้าสิบสองนิ้วพุ่น
โอ้ยจะมันคุยไงนะเขาอย่ายินเขาจะไปแบกกันแล้วเถอะเบิ้งเด้อขันว่าเสีย
จ้างมันก็บ่กล้าลัก
เลี้ยงอย่างที่บ่กล้าลัก
รีโมทข่อยเอามานำแล้ว ลักไปเปิดได้กับบ่ติดมันบ่มีรีโมท
โอ้ ยเจ้าจะไปเป็นคนหลอบกว่าแต่พ่อผัวเจ้าฮักกระดอกกระเดี้ยอะไรไม่นอ
เออ
เฮียนข่อยมันว่าลักคือเฮียนเจ้าดอก
มันลักหยัง
มันมักลักหลอดไฟอยู่หน้าบ้านข่อยจังเสียยามข่อยมาจำศีลจังสิกลับไปบ่เหลือจักหลอด
เจ้าเฮ็ดแบบไหนบัด
มันนี่ก้อนสิมาข่อยก็ต้อยแม่มันมาทุบถิ่มซะก้อนนั่นแล้ว มันมาลักมันมาได้สมน้ำหนามันอยู่ดอกคันมันมาลักอีกข่อยจะจูดเทียนก่อนพุ่นทิม สมพื้นน้ำหนามันอยู่ดอก
อันว่างไงเกือบจะจะถือคักหลาย
อะไรไปจังจะมาบอกไข่ว่างเกิบทองขยาน
ยันมันเสียสันติ
ย่านเจ้าของเก่าก็มาพ่อนี่นะ
เกือบลากเขาสั่งบ่แม่นเจ้าลากเกือบพระสันตินั่น
โอ้กูที่ไหมปากเขานี่ซ้ำดอกเบิ้งจะได้จะว่าเกิดพระได้ดิ
บ่แม่นติ
มันไม่เป็นเกิดพระ
อ๋อ
เกิดเน่นพุ่น
มันคนละข้างมันคนละสีซ้ำได้นั่น
ใครกระหูจักอยู่ว่ามันคนละข้างคนละสี
เออ
มันจอดแย่งกันอยู่สองคู่จังที่กูยืนเล่นอยู่ป้าดคู่สีขาวกะงามคู่สีน้ำตาลกะงาม
เออ
กูเห็นจังไหนดีนอกูจังสิได้เบิดสุคู
เออ
ขอย่านขอยบาปขอยเลี้ยวมาจังละกิ้งนี่ล่ะ
เออแต่นายเนาะจ้ะ
ปนี่หลวงพ่อกะจิใส่ผู้ละกิ้งคือกันกับข่อยนี่ล่ะเอามา
เอาหยัง
โอ้ยจะเป็นปวงเนาะยืมเงินข่อยจะสินก้อนหาที่บาทจะว่าสิใส่ข่อยสินนี่แม่
แม่นบ่
แม่นหาที่บาทนั่นน่ะ
เจ้าคือจื้อได้บ่
เลี้ยงไหนสิจื้อบ่ได้คนยืมเงินข่อยจื้อได้คือสิตาย
แต่ข่อยยืมเงินคนข่อยคือจื้อบ่ได้เนาะ
นั่นแหละคนสวยจื้อได้ไปบาทหาที่บาท
เอาใบลอยมาท่อนเอา
ท่อนทำไมจังบัด
กระท่อนไปหาสิบต่อข่อยยืมเจ้าหาสิบบาทนึงอ่ะ
หาจิตข้องไว้อย่ามันกูบ่เตรียมเงินลอยมานั่น เอามันต้มได้แต่คนสัวทละคนโง่ทละ
สิลืมกับบ่ลืม
เลี้ยงอย่างที่มาต้มกูได้คนจะกูฉลาดที่ตาย เสียใจเด้อเอาเงินลอยเขาอยู่นี่ไปใส่ระบาด เอาเถอะเอง
เออ
โอ้ยก็จ่ายดอกให้เจ้าเจ้ามาต้องรวยขึ้นรวยขึ้นเขามาต้องถูกร้องถูกร้องแต่เถอะเอง
เส้นวาสนามันบ่คือกันข่อยมากินมาทานข่อยอธิษฐาน
เอาเจ้าเจียสินศาสตร์วาสนายุติ
ข่อยอธิษฐานได้ข่อยก็เชียร์ได้ตัวนะ
เจ้าอธิษฐานมาจากไหนได้แบบไหน
ข่อยทานไปงวดก้อนนี่ข่อยทานร้อยหนึ่งข่อยว่าสาธุเด้อทานไปร้อยหนึ่งขอให้อยู่ดีมีแห้ง
อืม เออ อืม เป็นอย่าง
ตื่นมายามมื้อเช้ามีแห้งอีหลีเท่านั้นซ้ำเศร้าอยู่บับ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  โอ้ยมีแห้งไหลกันเว้ย
มันมาเป็นจักจันหากินข้าวก็เลยมันเป็นจักสีย้ำมากินมาท่านมาถือศีลแล้วจักสีย้ำมันศีลน่ะน่า
แบบไหน เออ
ใจข่อยละโลภโกรธหลงได้เบิดข่อยบ่โกรธบ่เฉียดในผู้ไหนบ่อยากได้ของคน
พี่ โอ้
ข่อยไปปิดท้องลูกมีนิมิตตั้งมือแรงเท่าเอ็น
เออ
ข่อยฆ่าตาปิดท้องอยู่เขลียเบิ้งขีดินกระเป๋าตังเอ็ดเลดอยู่เท่าเอ็นเลย
อา
ในกระเป๋ามีเงินสี่พันบาท
สี่พัน
ข่อยยกกระเป๋าให้เขาเลย
เจ้าเอาเงินขึ้นเพิ่นเลย
เอากระเป๋าให้เขาเงินอยู่น้ำข่อยนี่แหละ
เอา เจ้าไปเอาเงินเพิ่นเฮ็ดหยัง
ข่อยบ่ได้เอาข่อยเจ็บไปเป็นที่ระลึกซื่อๆ
อ๋อกันย้อน
คนจะข่อยหังสิไปหาเอาเงินคนเดิน
เมื่อนี้มาจำศีลจะหนีไก่กันเด้ออยู่น้ำกันขอยย่านผีหลอกเป็นเด้
โอ้ยจักสีย่านยังดอกมาสุสินมันบ่มีดอกพี่ดอกนั่น
บ่มีจังไดเด็กน้อยจ่ายน้ำเขามาฝังไว้วัดนี่หลอกคนจริง
เด็กน้อยมันตายแล้วเขาฝังแล้วมันก็ไปเป็นดินเป็นหญ้ามันบ่เกิดไม่มาได้ดอก
แม่ยาย
ว้าว ว้าวจะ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 กินของเหรอ ว้าวแม่เจ้าเอาเลี้ยงพี่ดอกแกหยังเหมือนในวัดศีลจะเป็นพวงแล้วท่านี้ก็ได้เนาะ
เออเออยันยันยัน
เฮ้ยจะมันสร้างจะมันศูนย์กันจ้าเห็นบ่บานเหรียญกับตามเอา หลานข่อยต้นน่ะ
หลานเจ้าจี
หลานข่อย
โอ้ยเหี่ยวข่อยออกแล้วเนาะมาหาม
เฮ้ยจะเป็นสายยุ่มบ่ดีเนาะหมูพี่บ้านอีกกระแลนผ้ามาอย่างน้ำตัวเบาเลี้ยงพี่หลอกนั่นน่ะ
ยันยัน
แม่ยายขอย่านผีอยู่นี่มีผีบ่
โอ้ยมึงสั่งไปหาถามหาพี่หลอกแต่มึงกระยานเจ้าของพี่หยัง
ไม่อยาก
กูแหล้วเบิ่งว่ามันหาก้อมมาโลด กูมาจำศีลมาวัดมาว่ากูพยานพี่หลอกทอย่านกล้องบริจาคนี่ดอก
เอา
บักปอบนี่ก็สั่งมาลืมจักมือถึง
อย่าจม
แม่ยายอย่าจม
ศีลใดก็มาตั้งสุศีลนโลดเนาะ
อย่าจมมันสิบ่ได้บุญ
แม่ยายแม่ยายอย่าจมอย่าจมทาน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 
โอ้ยจะมาอยู่ด่ากูท่านไรทำมึงนั่นน้ำก้นกูซื่อๆนั่นมันมีเงินจักบาท
ทานหลายๆได้แม่ยายเด้อ
เออมือนี่กูท่านแมนบ่ตนบ่โตถ้าเบิ่งเอาก็แล้วกัน มานั่งลง พนมมือขึ้นน้ำกูหลานก็ไม่ใช่มันจะได้บุญนับกัน นบมือขึ้นมึงมาบอกยากเถอะเด้น
นบแล้วแม่ยาย
นบแล้วใช้มือมึงอ่ะ
นี่
มือแมงยังมาคือขากบเฉยปอบ อธิษฐานน้ำกูสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันในบ้านนี่ก็ได้ผู้ขามาจำศีลมาจิตมาท่านมือนี่เกิดชาติหน้าชาติใดก็ได้พอกันไปคนละทิศคนละทางเด้อสาธุ
เอามาว่าจังสัน
ท่านมันนี่แล้วไปเลยบัดนี้
เอายายสำจะได้เจ้าจังท่าหลานจังสั้น
เอามันไปเลี้ยงซอยคะแน่เขาเลี้ยงมันบ่ไงกินหัวอาหารเบนหลายถุงเรา
แม่ยายมาท่านหลานทำยัง
โอ้
อย่าโวยวายกูท่านมึงแหละไปอยู่น้ำเพลิน
แม่ยายเพนว่าท่านเนื้อเนี่ยเป็นเศรษฐี
เสียใจโลด
ท่านหีเนี่ยเป็นนางฟ้า
ไม่รักก็ละ
ท่านเนื้อเนี่ยเป็นเศรษฐีท่านหีเนี่ยเป็นนางฟ้า
ท่านก็ได้เป็นเศรษฐีท่านหีได้เป็นนางฟ้า
จ้า
มึงนี่กูท่านหีลูกเดียว
โอ้ย
มาเลยมาเลย
โอ้ยยายสำหลานเบาจังได้เจ้าก็สิเสียจังสั้นเต้
อ้าวหลานข่อยมันเป็นสักหน่อยฮะมันเบาชิวมุนอะไรเนาะไม่สิบอกถือตีอันนี้กะก็จอก็จอมึนตาเบิ้งกล้องบริจาควันกินท่าน้ำบาดน้ำเลี้ยงเพิ่นเป็นบ่
โอ้ มามามาท่านมัน
เอา ถือไปอย่างละใบไงแค่นั้น
อืม
เอามาท่านแล้ว
น่ะ โอ้ยท่านเอาเงินใหญ่ปานนั้นเอาเงินน้อย
เงินน้อยเป็นแบบใด
เงินน้อยกับเหรียญห้าเหรียญสิบไปยี่สิบมันเลย
นี่แหละน้อยที่สุดเจ้าเฮี้ยนข่อยข่อยมันคนรวย
พออยากอายแล้วเรามีเงินหลาย
เออมา
ท่านตะขนาดไปว่าได้ท่านหลายปานนั้นเอาเศร้าหาอย่างละบัดเนี้ย
อ้าวอ้าว ซอกหายัง
หาเงินทอนตัว
โอ้ยหาเงินทอนจะไหนใบร้อยว่าหันจะท่านเท่าไหร่
ขอท่านยี่สิบบาท
จะไปเท้าหามันเป็นว่าท่านสัตว์นี่บุญสิได้ซาติมาพุ่นน่ะ
มันจะได้ชาติสิมาจังไดมันได้ชาตินี่พุ่นละได้ร้อยยี่สิบบาทพุ่นน่ะ
ว้า
โอ้ดีใจหลาย
อาบึกเอ้ยเอาเงินไปแลก
มามาเท่าดา
เงินเขา
เจ้าจะยางซ่าหลายเร็ว
มาเด้อมาท่านเด้อ
ผู้ใด
ๆขนาดขี่เครื่องบินลำนี้มาลงจอดเดินแท้ๆนี่ยังยางซ่ามันสวยย่อน
บัดนี้
เขาเอ็น
เจ้านี่ล่ะ
ข่อยว่ามันมาจักข่อยกับเจ้าที่น้อยหัวโปกกับพี่ดามันเลยมาตายแม่มันยังระบาดนี่แม่
คือบ่ไปวัดอื่นนะ
โอ้ยข่อยสั่งมันเบาพื้นก้อนย่ามาจำศีลน่ะน่ะ
ที่
เบาพื้นก้อนโสจะเลี้ยงก้อนเบิดขึ้นแต่พวกเจ้าถือว่าได้นั่งสมาธิได้ไหมหยัง
อีเท่าดา
มาเป็นตะนายแท้
ช่วยไงล่ะฮะบัด
ข่อยบ้านข่อยพาเจ้ามาถือวัดเดี๋ยวนี้นี่
แมนอยู่
ยังมาตำดาวเพดานจนได้อยู่
โอ้ยดาวเพดานอยู่ใส่ดอก
นั่นน่ะอีสามกับอีเอ็นนั่นน่ะ
ไปยัง
มันบ่ถือกันกับข่อย
ตี
เออขนาดเฮียนอยู่ใกล้ๆกันนี่นี่
ไปยังไป
มามาตั้งใจว่าสิมาท่านจะพันหนึ่งมาท่านแม่นดอกท่านแม่มันสองบาทเท่าไหร่อือสาธุ เอา
เบิ่งดูบาทเบิ่งดูมันท่านมันรู้เบิ่งดูย้อนปักใส่ว่าหันแม่นแม่นเงินบ่บ่แม่นตะปูซ้ำติ
อ้าว
เขาสาธุเด้อเทวบุตรเทวดาเอ้ยผู้ขาเป็นนื้อดัดหุนหวย
เจ้าก็เบิ่งได้หยังผู้กาเป็นดือรัดต้นหวยปะนะหาป้าหลายๆแม่ไขมัน
โอ๊ตผู้ขากินข้าวว่าแซ่บ
ป้าตัวมึงกินแซ่บมึงที่มีทีบไว้บ่
สาธุเด้อผู้ขาท่านมือนี่เกิดจากไหนผู้ขาอ้วนต้วนสมบูรณ์ขึ้นบาดขึ้นเมือกไปแน่เด้อเยี่ยผู้ขาจ้อยแหงเด้อสาธุ
มันเป็นโรคประสาทตัวเองมันจะมาเป็นปัวแต่อธิษฐานผีเกิดศาสนาผู้ขาอ้วนต้วนสมบูรณ์แน่เด้อปะนะตาศาสตร์นี่รถสามล้อกับว่าจอดทับมันจะขั้น ไปใส่ละยางโสตายเอาลง
เท่ากึมเอ้ยมาวัดมาว่าโจได้หยังแน่
ห่วยก็ได้หลายแนวเดี๋ยวอันไหนหลวงพ่อสายไปของฮอไม่บ้านพุ่นแหล้ว
เอาไปเกียร์หมูตีเท่ากึม
ห่วยก็เอาไปกินต้นเนาะ
โอ้สมพอจะอ้วนคือหมูแล้วเนาะอันนี้กินในใจเจ้าแหม่
อ๋ออันไหนกินได้ใจคอยโอ้ดีตัวเขาในวัดในว่าตะกี้เขาเป็นคนใจฮ้อนเขาในวัดในว่าสุดมือคนใจเย็นลงไผ่ว่ายังคอยกับบ่เครียด
คันข่อยเว้าให้เจ้าฟังอย่างนี้เจ้าจะเครียดแน่นอนเลยเถ่ากึม
ว่าเรื่องได้คอยกับบ่เครียด
เมียเจ้าเขาได้สองเทียแล้ว
โอ้บาส
คือว่าใจเย็นลงแล้วท่านเถ่ากึม
ใจกูมันเย็นตีนกูไม่เห็นมึงเอาอีกบ่
โอ้ยตายข้ามองซ้ำจ้าผู้ใส่นี่มันเป็นตะสั่งเนาะบัดไหนหันน่ะสิมาจำศีลกับมือตาบ่แล้วยังสิมาขามาแจกกันตนาตาตาบ้านเมียงเพิ่นจังไหนเด้อนี่แม่
ขอสิท่านดอกสัน
มือตาบังกองบริจาคบ่มากินมาท่านมาใจเย็นลงนั่นน่ะ
มันสีเมื่อก่อน
สาธุเด้อผู้ขาท่านยี่สิบบาทขอให้เทพบุตรเทวดาซอยปิดหูปิดตาอีเถ่าๆอยู่เฮียนแย่มันจับได้ว่าผู้ขามีกิ๊กเด้อสา
เท่าที่ตายจะกูได้ไปเป็นจีกับมันอยู่
ยายสาม
ถ้าข่อยแล้วบางหนาก็กระปุ่นท้องไป
ยายสาม มองไหนล่ะมองนอนคอย
เอามาถามไปทัวแต่ป้วงตีบันเนี้ย
อ้าว
สิมาบอกนั่นจะได้เพิ่นมาภาวนา
อ้าวผมมาภาวนาขอมาพามานอน
เฮ้ย
นอนกับนอนบ่คือหมูทะเลขอนอนโกนทะเล
นี่แหละแนวเขาสร้างอยู่ในบ้านเมียเพิ่นมานั่งสมาธิมาจำศีลจะเขาจะมานอนกลนจังไดถ้านอนกลนไปยุ่แจ๋หัวพุ่นนี่ไป พุ่นน่ะไปหามองเอานั่นน่ะขันหาไ่เห็นแต่ย้อนไข่สะก้อนขันไข่แตกกันมันมองเจ้าโลก เอาไม้คมเหงน่ะหมุนหัวกูศูนย์
เอ้าผู้มากินมาท่านเบิดไปโน่ยายสำมือ
เอากระสิท่านตอนนั้นตอนผู้ที่มาท่านเบิดขึ้นอยู่หันศีลหนาจังสิท่านอีก
เบิด
ท่านบ่ขึ้นก็ ทุกข์ตายเท่านั้นแล้ว
อืม
อ้าวขั้นเบิดแล้วบัดนี้กับพนมมือขึ้นบาด
โอลาพนมมือขึ้นมันจังได้บุญเพนสิพาถวายท่านอืม
เออถวายท่านจักน้อยถวายท่านจักน้อยบัดนี้
จ้า
เออปัจจัยในส่วนนี้ขอมอบให้แก่ไวยาวัจกรผู้รับปฏิบัติพระคุณเจ้า
จ้า
หากพระคุณเจ้าต้องการที่จะใช้ปัจจัยในส่วนนี้โปรดเรียกร้องจากไวยาวัจกรได้ทุกเมื่อ
จ้า แมนค่ะ
หากพระคุณเจ้าไม่ต้องการที่จะใช้ปัจจัยในส่วนนี้ไวยาวัจกรก็จะเอาไปใช้เองตามสันดาน
สาธุ ว้าย ว้ายเจ้าเอ็นเจ้าเห็นบักไว้หน้ามันสะก่อนบ่มันบ่เอาเข่าสงมันเอาไปเข่าถงเจะของพุ่นน่ะ
โอ้เสียดายเงินผู้อื่นเด้เนาะ
โอ้ย
เงินเจ้าของบ่เหลือจักบาท
ผู้ใดล่ะวันวันเท้าสาม
เฮ้อ
มาจะปวดศีลนี่เท้า
โอ้จะเป็นถามกว้างๆไปทัวนาขันบ่ข่อยบ่ผ้าบ้านผ้าเมี่ยงเพิ่นมามันสิเป็นวันเป็นว่าตี
เท้าเอ้ยขันมาแล้วอย่าพากันส่งเสียงดังเด้อมันรบกวนสมาธิสมผู้ชาย
แม่นเจ้าบอกผู้ใดเลยนี่
ก็บอกเจ้านั่นละ
มาบอกตายจังข่อย
ไปหยัง
บอกอีหน่อยกับพี่ดาผูดไปหยัง
เอาเราเป็นหยังล่ะเท้า
โอ้ยย่ามาจำศีลเบาพื้นตะคนโสตาการ
จี
กับเว้นสอดแจ้งสะเบิ้งเจ้าสิบ่ได้นั่งสมาธิจะไปหยัง
ไม่เจ้าก็บอกเล่าในแผงขนาด
ข่อยบอกมันบ่ได้ข่อยกับมันบ่ถือกัน
ว้า มัน
แม่ยาย
สนอม
อยากกินข้าว
แน่ มาจำศีลเอามาในเมืองหลานสมัยมันอยู่เฮียนพุ่นเนาะ
อยู่เฮียนบ่มีผู้อยู่นำมัน
ขันมาแล้วอย่ามันเสียงดังเด้อ
อย่ามาลำไรหลานข่อยมันบอกได้อยู่มันมานำข่อยเป็นประจำนั่นน่ะ
บอกกันเอา บอกกันบอกกัน
แม่ยายอยากกินข้าว
เอาอยากกินข้าวจังไดล่ะมื้อนี้แม่ยายมาจำศีลแม่ยายถือศีลแล้วแม่ยายบ่กินข้าวแลง แม่ยายปล่อยบ่ได้อีหล่าอดเอาสะก่อนม่อมขึ้นหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมาแม่ยายสิไปซื้อไก่ย่างวิเชียรสู่กินนี่ล่ะอดเอามึงมาปิ้งปลาให้มาปน ตับบ่ลูกตำบักฮุงตำบ่ไอ้หาโรงเรียนบ้าน
อืมอืม
เขาเอ็น มันบ่เป็นน้ำข่อยมันเป็นน้ำหลานข่อยพูน
เจ้ากะหูจักอุเบกขาแน่
โอ้ยคนเฮาขันศูนย์มาเป็นแบกแขนกับบ่อยู่นะสิบอกให้นะ
เมื่อนี้จะเฝ้านางธรรมะที่ธรรมะสาม
เจ้าสิเฮ็ดหยัง
มันจะเว้นยุคติหาหมากหาผู้มาสู่เชียว
เจ้าเชียวเจ้าจะเป็นดีนะเจ้าเอ็นน้ำใจของเจ้าเนาะข่อยเงืดให้
ว้ายเสียงหมาขาบถุงขี่อยู่ใส่มาใหญ่ขวกขวกอยู่แถวนี้ระบาดเนี่ยผู้ใดอยู่ใกล้ไรหมาเนี่ยปังเสะเสะแม่
แม่สำ
หืม
เพิ่นว่าข่อยเป็นหมา
ผู้ใดว่าเด่น
หมูหมานั่นแหล้ว
โอ้ยจะไปซ่ามันซุ่มข้อยเสียกนั่น
เจ้าก็หูจักว่าเป็นก้อยเจีย
ก็เต่าปานนี่พระเสียกหมาฟ้าไม่ก็บ่อยู่
จะนาย เจ้ามีผู้บ่แม่จาม
โอ้ยบัดว่าวังหันตะมามาสิหามาสู้ข่อยเชียว
ของข่อยเบิดแล้ว
ตายสำซะ
มีบ่ผู้
เจ้าเสียวผู้เฉียวเสียวผู้เวียง
เอา
สั่งไว้
ผู้พันสั่งว่า
เอามาตายกี่ผู้พัน
ผู้เจ้าหมากนี่แม่ปูนเจ้ามีบ่
เบิ้งได้ไปอย่างหลบบ่ยังจังแนวนะบัดไหนหันน่ะ
ใครเชี่ยวเบิดแล้ว
ข่อยมันเตรียมพร้อมเสมอละนี่บอกปูนข่อยเอา
เออจังสั่นในแม่น้าหมากและผู้ของสู้กันเชียวเขาละน้ำของสู้กันเกณฑ์
เออ
เจ้ายังใส่ปูนแดงปูนขาวคือเก่าด้วยตินี่
เอา ก็มา บ่ใส่ปูนแดงปูนขาวสิใส่ปูนหยัง
ค่อยใส่ปูนแนวไม่เร็ว
ปูนอะไรมันปูนหยังเด่น
ปูนตาเสียตานกอินทรี
เท่าหลาเจ้าได้ยินบ่
ได้ยินอยู่
ปูนตาเสียตานกอินทรีว่าซั่น
เออ
มันจะมาไว้ทะโบกปอดกับเพชรเบามันอยู่
เจ้าเห็นมาเถาเอ็นเจ้าเห็นมาเถาเอ็นมันเริ่มโสกันเลยเห็นบ่มันเห็นลิ้นมันบ่
โอ้ยมานาย
จะมันช่วยคักจะมันขอหลวงมาแต่เหิงบุนี่
บ่บอกกันไงบ้านเดียวกันไง
ข่อยบอกมันบ่ได้กันยังว่าข่อยกำลังบ่ถือกัน
เฮ้ย
บ่เป็นบ้านเดียวกันซื่อๆได้เฮียนก็ติดกันหน้าก็ติดกันพร้อม
ปานนั่นนะ
มันแพงหน้ามันก็ติดตายหน้ามันอยู่ติดถนนไงหน้าข่อยอยู่ในไปก็มัน
ที่
ย่ามข่อยไปหน้าเถาเอ็นเอ้ยข่อยไปยากข่อยไปลำบากคือตายมันแพงหน้ามัน
บ่ให้เที่ยวเลย
เออมันบ่ให้เที่ยวหน้ามันข่อยเป็นคนบ่เบาพื้นคนข่อยบ่เบาจักเทีย
เออนั่นแล้ว
เถาเอ็นย่ามข่อยไล่กล้วยไปหน้าจักสี่ยับมานี่ข่อยสิเว้าสู่ฟัง
มันเป็นจัง
ขันว่าเป็นเจ้าข่อยบ่เบาซ้ำ
มันบ่ดี
ข่อยไล่กล้วยไปหน้าจักสิมันยืนหัวล้านเบิกเคิกตะดาข่อยยุพุ่นน่ะ
ที่
ข่อยเว้ามวนก็จะตายนี่มันจะได้จักบ่เหลือโตนข่อย
ที่ที่ที่
คิดบังดูข่อยว่าเท่าน้อยเอ้ยให้ก่อยกายหน้าเจ้าแน่ข่อยว่าจังสี่มันว่าจังไหนเจ้าหูจักบ่
ว่าแบบไหน
เสียใจเด้อขันสิกายหน้ากูหาบกล้วยไปเลยมันว่าจังสี่
ถ้าว่าเฮียงได้
ก็มาใกล้ๆข่อย
ถ้าว่าเฮียงได้เจ้า
เป็นบ้านพ่อเมียงแม่มันพูดให้ผ้าหาบกล้วยได้อีก
ทั้งบ้านนั่นแล้ว
เฮ้ยเจ้าเห็นน้ำใจมันบ่บาด
แต่มันบ่ดีขัดเนาะ
บ่ดีคักก็ติตายเจ้าจะไปขบมันเด้อ
เออ
ขันเจ้าขบมันมันที่เว้าพื้นข่อยให้เจ้าฟัง
ที่
ขันเจ้าขบข่อยเขาบ่เว้าพื้นมันเดี๋ยวเจ้าฟังดอก
ว่าเจ้าจะดีเนาะ
เฮ้ยเห็ดหยังมันแข้งข่อยตลอดมันก็แพ้ข่อยตลอดเถาเอง
น้อยหัวโปกนี่ไง
เออขันเจ้าหูจักประวัติเก่ามันนี่เจ้าสิขี้เดียเจ้าสิบ่จากเว้าหามันเลย
เป็นยังไง
ตะจี้หน่อยมันเป็นกะลีเก่า
เป็น
ผัวมันบ่นอนน้ำมันจักเทียมันเป็นโรคฮิสทีเรียมันบ่ขาดผู้ชายบ่ได้ผัวมันบ่นอนน้ำมันเลยข่อยหูจักเบิด
เจ้าคือหูจักคักแท้
บ่หูจักจังไหนผัวมันมานอนน้ำข่อยพี่
ฮะ โอ้
เนี่ยจอมแข้งคนเด้เนี่ย
แทงเจ้า
เฮ็ดหยังกะแข้งข่อยตะกะแพ้ข่อยตลอด ก็มาใกล้ๆข่อย
มันยานเจ้าได้ลื่นเมื่อกี้
เออจะไปทราบประกันนั้นมันเป็นโรคปอดมันได้แฮมดูหรูน
ขนอนแม่
มันใกล้สิตายแล้วตัวหันน่ะ
ที่
มันแข้งข่อยตลอดแต่มันกะแพ้ข่อยตลอด
แทงหยังแน่
ไปหาหมอเบาหวานน้ำกันเถาเอ็น
ฮะ
หมอตรวจเบาหวานมันร้อยห้าสิบ
เออ
บัดหมอมาตรวจข่อยสามร้อยมันจะกายข่อยว่าซา เบาหวานข่อยหลายกว่ามัน <laughs> ขนาดกินยาไม่ได้กินเครื่องเม็ดไม่ได้ข่อยกินเจละกำผุนนา หมอที่ฮักข่อยซ้ำได้ ไปหาหมอมันบ่เคยได้นั่งรถเข็นจักเทียข่อยนั่งมาแล้ว ห้องไอซียูข่อยกลับไปนอนมาแล้ว
ฮะ
เขาเอ็นเจ้าที่คิดว่าจัง
แต่นาย
<laughs> คิดบางเด้อข่อยก็เลยถามว่า
เออ
คุณหมอขาระวังอีหน่อยหัวโปกกับฉันผู้ใดสิตายก่อนเขาเอ็นหมอว่าจังไหนเจ้าคุณดีใจน้ำข่อยบ่หมอว่าข่อยสิตายก่อน
เออ ไปจังไหน
ข่อยจะนะมันยังสวยงามเจ้าเอ็น เดี๋ยวนี้หลานมันน่ะหลานเขยมันมีรถสูบถ่วม
จี
มันบอกหลานมันไปเทขี่ไว้หน้าข่อย
เออ
เจ้าปิดเบียนความลับเดี๋ยวนี้บักเขือบักแข้งข่อยบ่ได้ซื้อมันเกิดจากมองมันเทขี่เบิด ข่อยเจ็บไปกินข่อยจะเจ็บเจ็บขายเถาเอ็นบักแตงโมแห่งหวานดีซ้ำเออนั่นละเถาเอ็นจื้อไว้เด้อที่หลังนะ
มันสัวมันสัวเนาะ
จะไปกบมันเด็ดขาดเด้อสิบอกให้เด้อ
อืม ข่อยก็คบเจ้านั่นล่ะแม่ถาม
นั่นละนั่นละ
เขาหน้าป่าน้ำปีนี้เป็นตั้งไหนได้หลายบ่
ไม่หยังก่อ
เขาได้หลายบ่เขา
ว่าจะมาถามเขาหน้าป่าน้ำมีหยังจะไม่ได้ยินข่าวหน้าข่อยติ
เป็นยังไง
หน้าคุมหน้าข่อยแรงหน้าเขินน้ำท่วมบ่ได้เข่าจักเม็ด
เออ เออ เป็นนายเนาะเจ้ากระเดย
หน้าเจ้าเป็นจังไรเห็น
เออหน้าข่อยแห้งบ่ได้เขาแห้ง
เฮ็ดจัง
บักโลกเขยมันไปว่านเขาแม่มันเงี้ยวใจบัว
ไม่เป็นอย่างคะเนี่ย
หญ้าเกิดหลายกว่าเขา
ยาเกิดไรก็เขา
เจ้าว่าเงี้ยวไหน
ผมลุกไกลๆอย่าบอกแห้งไร
เจ้าหนาว่า
เป็นผู้ใดเป็นผู้เรียกก็ปู
ข่อยเป็นผู้เรียกเขาปลูก
โอ้ยเจ้าของเป็นผู้เรียกเขาปูกิไปโทษลูกเขยจังไรเนาะเจ้าของเรียกเอาหยาไหลก็เขามักก็เกิดไหลก็เขานั่นก็หยานั่นน่ะ
ที่
บัดหลานเขยข่อยมันจะมาเป็นก้าวคักเทหลานเขยข่อยสองคนเจงสุคน
มันเจ๋งเงาใจ
อายไงเป็นพ่อค้าตลาดนัดโคกระบือ
ที่
เฮ้ยสื่องัวมาเนี่ยเขามาสื่อต่อมันได้กำไรทันที
โอ้
เมื่อก่อนมันสื่อมาสี่หมื่นเขามาสื่อต่อมันหมื่นสี่ได้กำไรเห็นเห็น เขาเองเจ้าเห็นบ่บัตรอ้ายน้อยเห็นเก่งค่ะ
เจ๋งเงาใจ
หลานเขยข่อยอ้ายน้อยเขาเอง
มันเจ๋งแท้
มาเทศมาขาย
ขายให้ผู้ใด
ขายให้คู่
คู่ไปให้ไผ
คู่กับไปให้นักเรียน
ยาผ้าเนี่ย
มานั่ง โซไปตายหยังไม่ติยาบ้าเพิ่นป่าปามอยู่นั่นน่ะคนกินขายคนตายติดคุกแล้วเราอยู่นั่นนี่
คนละเมื่อยแห้งแล้วชื่อใดบ่ถ้าเป็นสาวสำหน่อยจะเป็นห้อมมวนครับเห็นใบตองรถซื้อเกาหัวก่อนนะจาน
อืม ว่าชื่อใดจังไรจะเป็นสาวสำน้อยคอยพูดดีงั้นเจ้า
ผู้ดีนั่นแหละเจ้าแต่ว่าผู้เบ้าเจ้าคอยกินเบิด
แม่นแล้วนะจะของหีเชี่ยวนะ
ชื่อสารพันได้บ่ไปหาลองบ้านนั่นบ้านนี้
โอ้ยเพียงสิจื้อปะไรเนาะไข่ไก่แคมสารพันเก่าเนาะ
เออ
ไปประกวดบ้านไหนถวยยุเฮียนคือได้ซื้ออีหยัง
น่าสวยโลดรางวัลน่ะ
ถวยวัดนี่แล้ว
โอ้
น้ำปัญหาเขาไม่กินข่อยทอดน้ำได้กินถวยมันเลยติดมาน้ำแต่เจ้าว่าต้องห่วงข่อยเขียนซื้อไปเบิดก้นถวยข่อยนั่นน่ะว่าแหวนนั่นซื้อข่อยตัวย่อมัน
เฮ้ย เถาเพชรป่าว่าแหวนมันว่าวัดต้นนั้น
ว่าวัดจังไหนว่าสำ
เออ
จะเป็นแปลภาษาไทยบ่เป็นเนาะเจ้าก็ได้
เอาตะก่อนมันกันนะ
ยังก็
สารพันตะก่อนมั้งโน่
โอ้ยมันเป็นบ้าที่มาลองสารพันจังไรน้องเขานั่งสมาธิเบิดไว้แห้งแล้วมันแหม
เอาลองค่อยๆ
ลองค่อยๆก็จะมาลองอยู่นี่ออกจากศีลแล้วไปหาข่อยอยู่ยันก็จะลองจบก่อนให้ฟัง
จะว่าจังสันทอกค่อยไปบังเอิญว่าได้ผัวค่อยหึง
เฮ้ย จักมาหึงกันตายยังดอกได้บางหนาวันสามสิบกี่ประโลด
เอาล่องล่องท้องคนเท่านี่นะ
ลองสองคนลองไก่กับไข่ตัวลองไก่ได้ยินกับไข่ตัวหูตึงแป้งแล้วเจ้านั่นน่ะ
ว่าจะได้พ่อกันสินนาผมเนาะ
เอากบมาขนาด
เออเอา
หยอดเต้าสองคนแคนๆนี่เขารับเบิดไปแห้งแล้วล่ะ
นั่นแล้ว อ่านั่นนี่
อืมเอา